ค่ะ จะพามาชมสิ่งแปลกประหลาดตรงนี้นะคะ แล้วก็ ธรรมชาติตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ทางโน้นก็อีกทางหนึ่งเนาะ ตรงเรายืนก็อีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ธรรมชาติวันนี้สวยงามมากค่ะ แดดดีค่ะ แต่ก็อยู่ที่ สิบสาม นะคะ บวก สิบสาม นะคะ แต่มีลมกันโชกเย็นมาเป็นระยะระยะนะคะ เราจะพามาชมสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีความแปลกของทุกปีนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ ใหญ่โตมากนะคะ ต้นสนต้นนี้อายุ อายุนานมากนะคะ เรามาก็ ยี่สิบกว่าปีเนาะ ตอนนี้เขาน่าจะเกินห้าสิบปีนะคะ ต้นสน ต้น เอ่อ ไม่ใช่ต้นสน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกต้นอะไรเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี่ใหญ่มากค่ะ แล้วเราจะพาไปชมสิ่งสิ่งหนึ่งที่โคนต้นนะคะ ที่โคนต้นนะคะนี่ค่ะ เขาจะสูงใหญ่มาก อายุเกินห้าสิบปีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อายุเกินห้าสิบปีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ ที่อยู่บนต้นและอยู่ตรงโคนต้นนะคะ ซึ่งทุกปีเขาก็จะขึ้นไม่เหมือนกันนะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ อันนี้เราจะให้ชมรอบๆต้นเนาะ รอบๆต้นนี้จะใหญ่มาก เห็นไหมคะนี่ ดูต้นลำต้นเขาจะใหญ่มากค่ะพี่น้องนี่ แล้วก็ไปแตกแขนงอยู่ข้างบนเป็นสองต้นนะคะ เราจะพาไปชมสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่ที่โคนต้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องระมัดระวังเนาะ เพราะว่าตรงนี้ มันเป็นหลุมที่เขาขุดไว้สำหรับร่องน้ำเนาะ ก็ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวลื่นแขนขาหัก <coughs> โอเค เราพามาถึงแล้วนะคะ ดูดูลำต้นเขาไปก่อนนะคะ ลำต้นเขาจะใหญ่มาก แล้วเปลือกเขานี่ก็จะ เปลือกเขานี่จะหนาแล้วก็เป็นร่อง เพราะด้วยอายุ ด้วยอายุแล้วก็ด้วย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ อากาศเนาะ เป็นเมืองหนาวใช่ไหมคะ นี่ ดูเปลือกเขาหนาแล้วก็แตกออกเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สูงมาก สูงใหญ่โตมาก นี่เราอยู่ใกล้ๆโคนนะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆ แล้วเราจะพามาชมสิ่งสิ่งหนึ่งตรงต้นโคนนะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่เราพามาชมก็คืออันนี้นะคะ นี่ค่ะ ทุกปีเห็ดนี้เขาจะไม่ขึ้นที่เดิมนะคะ ปีนี้เขาจะขึ้นตรงนี้ ปีหน้าจะขึ้นอีกที่หนึ่งนะคะ เมื่อปีที่แล้วก็ขึ้นข้างบนนะคะ นี่ เขานิ่มนะคะ เห็ดมีชีวิตนะคะ ไม่ใช่เห็ดแข็งกระด้างนะคะ นี่ค่ะ นิ่มๆนะคะ แล้วก็ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยเนาะ เราลองหยิกเขาดูนิดนึงเนาะ เราก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ เห็ดตัวนี้เนาะ เราก็ไม่แน่ใจว่า เป็นเห็ดอะไรที่ เพราะว่าเขาขึ้นทุกปีเนาะ เขาขึ้นทุกปีอย่างนี้นะคะ เราก็เลยพามาชมค่ะ ว่าเออแปลกดีเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างบนนะคะ ชมลำต้นนะคะ ลำต้นใหญ่โตมากนะคะ แล้วเราไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหมข้างบนนะคะ จะมีเห็ดอยู่สองที่ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นดำๆนั่นนะคะ อาจจะมองไม่ชัดเนาะ นู่นข้างบนนู่นค่ะ นี่ค่ะ เราซูมออกมาแล้วก็จะเป็นดำๆนี้นะคะ นี่ ดำๆตรงนี้เด้อ นี่ดำๆค่ะ สองจุดนะคะ สองจุดนะคะ นี่ค่ะ อีกกิ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ดำๆค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นสีแดงเข้มค่ะ เมื่อก่อนนี้เขาจะขึ้นข้างล่าง เมื่อก่อนนี้เขาจะขึ้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะซูม เมื่อก่อนเขาจะขึ้นตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาขึ้นไป ไปขึ้นข้างบนนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ค่ะ นี่ดำๆนี้นะคะ แล้วก็อีกดอกหนึ่งตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเป็นสามดอกค่ะ ต้นใหญ่มากค่ะ พี่น้องเนาะ ก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์เนาะ เป็นอะไรที่ธรรมชาติสร้างเนาะ เราก็เลยพามาชมนะคะ พามาชมนะคะ เห็ด เห็ดที่เขาเคยขึ้นเขาก็จะขึ้นปกติ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่า เห็ดตัวนี้ เห็ดตัวนี้เราจะไปทำอะไรได้ ก็ไม่ได้เนาะ เราก็ปล่อยทิ้งให้เขาเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ มันก็ได้ตามนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมเห็ดและต้นไม้ที่ใหญ่โตมหัศจรรย์นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์และเป็นกำลังใจเราจะทำคลิปต่อไปค่ะ ดีๆนะคะ